สวัสดีครับและแล้วผมก็ตัดสินใจที่จะทำคลิปนี้ออกมา ซึ่งในตอนแรกครับผมคิดว่าจะทำรวมทั้ง Genesis Part 1 และ Part 2 เข้าด้วยกัน แต่ด้วยทนแรงรบเร้าไม่ไหวครับ จึงได้ตัดสินใจที่จะแยก Part 1 Part 2 ออกจากกัน ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆเสียงครับที่คอยถามถึงการมาของคลิป Genesis มาโดยตลอด มันเป็นกำลังใจอย่างยิ่งครับที่จะเริ่มทำคลิปนี้ขึ้นมา และในวันนี้ครับผมขอเสนอเนื้อเรื่องของ Ark Genesis Part 1 ซึ่งมีชื่อตอนว่า Ark Survival Evolved Genesis Part 1 หนทางรอดของมนุษยชาติ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆเหล่า Survival ในโลกของ Ark ได้รับชมกันนะครับ ในตอนนี้เรามาเริ่มเข้าเนื้อเรื่องกันเลยครับ หลังจากที่เราได้ปราบคิงไททันได้สำเร็จครับ เราก็ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในโลกเสมือนที่มีพื้นที่ต่างกัน 5 แบบ พร้อมๆกับเพื่อนร่วมทางที่เรารู้จักกันในชื่อ HLNA หรือหุ่นที่เฮเลนาสร้างขึ้นมาเพื่อนำทางเราในโลกเสมือนนี้ เพื่อผ่านบททดสอบต่างๆ และกำจัด Master AI เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ The Arrival ในตอนนี้ครับตั้งแต่เราข้ามผ่านโลกของ Ark ทั้งหลายมาทำให้เราพอที่จะสรุปได้ว่าผู้คนนั้นใช้ element เป็นทรัพยากรเชื้อเพลิง แต่ด้วยความที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมา จึงทำให้โลกนั้นเกิดการพังทลายลง โดยผลกระทบของ element แม้ว่าผู้คนจะตระหนักถึงผลกระทบที่ตามมาแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าจะสายไปซะแล้วครับ เหล่าผู้คนครับจึงได้แต่เพียงสร้างหนทางที่จะแก้ไข หนึ่งในนั้นก็คือ ARK ที่เปรียบเสมือนสถานีอวกาศขนาดใหญ่หลายสถานีรอบวงโคจรของโลก ที่เก็บทั้งพืชและสัตว์รวมถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆไว้ และได้สร้างชุดคำสั่งที่มีชื่อว่า Reset Protocol เพื่อที่จะช่วยโลกใบนี้ไว้ในท้ายที่สุดครับ แต่ก็ไม่มีอะไรราบรื่นดั่งใจนึก นักผจญภัยหลายต่อหลายคนได้หาความจริงมาจนถึงโลก ผ่านอันตรายมากมาย แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำสำเร็จได้ จึงได้เดินทางหาความจริงต่อไป จนมาถึงเราครับ ผู้ที่ซึ่งเดินตามรอยนักผจญภัยรุ่นแรกๆจนสำเร็จในการใช้ Reset Protocol แต่ยังไม่หมดแค่นั้นครับ เราต้องผ่านบททดสอบอีกหลายอย่าง เพื่อที่จะช่วยโลกใบนี้ไว้ให้ได้ เราจึงต้องเข้าไปยัง Genesis เป็นเหมือนโลกเสมือนตัวต้นแบบก่อนที่จะสร้าง ARK ที่อยู่ในวงโคจรของโลก เพื่อทดสอบสิ่งต่างๆ ก่อนที่จะสร้าง ARK ที่สมบูรณ์ขึ้นครับ อย่างที่เราทราบกันดีครับ เมื่อเราตื่นมาหลังจากที่เราเข้ามาใน Genesis นี้แล้วครับ เราต้องผ่านสิ่งต่างๆไปให้ได้พร้อมกับเพื่อนร่วมทางที่มีชื่อว่า HLNA หรือหุ่นที่เฮเลนาสร้างขึ้น ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่า Helmodius หรือเฮเลนาเป็นเหมือน coding ในสารระบบของ ARK จะไม่สามารถสื่อสารอะไรกับคนในโลกจริงได้ เว้นแต่จะมีตัวแทน ซึ่งในที่นี้ก็คือ HLNA ที่คอยช่วยเหลือเราในโลกเสมือนนี้ครับ แต่เพียงว่าเฮเลนาและ HLNA นั้นจะไม่ใช่คนเดียวกัน เป็นเหมือนโค้ดที่ถูกคัดลอกมาใส่ในหุ่นเท่านั้นเองครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับใน Ark Genesis Part 1 จะยังไม่มีเนื้อเรื่องคืบหน้ามากนะครับ แต่อาจเป็นเพียงแค่ขยายความว่าทำไมโลกถึงได้ล่มสลายลง แล้ว Genesis คืออะไร ทำไมถึงต้องมี Genesis เพียงเท่านั้น ซึ่งคำตอบของคำถามต่างๆ ผมก็ได้อธิบายไปแล้วว่าทำไมโลกถึงได้ล่มสลาย และทำไมถึงต้องมีโลกเสมือนที่ชื่อว่า Genesis ครับ แต่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมถึงโลกเสมือน Ark Genesis นี้ละกันนะครับ มันถูกเริ่มคิดค้นขึ้นมาตั้งแต่โลกนั้นล่มสลายถึงขั้นวิกฤตแล้ว มันเป็นเหมือนตัวต้นแบบของ Ark ที่อยู่ในวงโคจรของโลก และที่อยู่ในนอกเมืองของ Ark Extinction แต่ทั้งหมดครับใช้โค้ดตัวเดียวกัน ในขั้นแรกครับ Genesis ถูกทดสอบถึงความเป็นไปได้หลาย ๆ อย่างจนได้ถูกพัฒนามายังโลกจริง เป็น Ark ที่เราเห็นใน DLC Ark Extinction นั่นแหละครับ ระหว่างที่ทดสอบนั้นนักวิทยาศาสตร์สมัยนั้น ก็ได้ไปเจออะไรบางอย่างที่ถูกเรียกว่า Engramic Matrix ซึ่งเป็นตัวที่คอยเก็บรักษาข้อมูลความทรงจำและการมีตัวตนของแต่ละคนไว้ ถ้าใครเคยดู Sword Art Online ภาค Alicization ตัว Engramic Matrix ใน Ark ก็เหมือนกับ Fluctlight ใน SAO นั่นแหละครับ และนี่คือตัวที่ทำให้เราไม่ถูกลบออกไปจาก Ark เมื่อเราตายลงนั่นเอง และ Engramic Matrix เนี่ยแหละก็คือระบบที่สร้าง Homo Deus Extinction หรือร่างที่เฮเลนานั้นเป็นอยู่นั่นเอง อย่างที่ผมบอกครับว่า Genesis นี้ถูกสร้างขึ้นในตอนที่โลกใกล้ถึงขั้นวิกฤตเต็มที และนักวิทยาศาสตร์ต่างๆ ก็ได้พยายามดันโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จเร็วที่สุด ท่ามกลางเสียงคัดค้านของหน่วยงานประกันคุณภาพของโลกณขณะนั้น เมื่อ ARK ได้ถูกส่งไปยังวงโคจรและโปรเจกต์ก็ใกล้จะสำเร็จเต็มที URE หรือ The United Republic of Earth และ Terran Federation หรือ FED องค์กรสองมหาอำนาจของโลกก็พากันแย่งชิงที่จะเป็นเจ้าของ Genesis นี้ จึงทำให้เกิดสงครามขึ้น ต่างฝ่ายต่างงัดอาวุธเทคของตัวเองมาทำให้ยิ่งกระตุ้นโลกให้ล่มสลายเร็วขึ้นอีก แต่ก่อนที่เราจะรู้ก็สายไปซะแล้วครับ อนู element ได้แพร่กระจายไปทั่วโลก และได้แปรสภาพสิ่งที่มันสัมผัสทั้งผู้คนและสิ่งของทำให้คำสั่งสุดท้ายคำสั่ง Resist Protocol ไม่เคยถูกใช้นับตั้งแต่นั้นมา อย่างที่เราทราบกันดีครับ เรานั้นได้ทำการเปิดคำสั่งสุดท้ายคำสั่ง Resist Protocol ได้สำเร็จ เราจึงต้องถูกทดสอบอีกครั้งเมื่อเฮเลนาได้นำเราเข้าไปสู่โลกเสมือน Genesis ซึ่งเรามีหน้าที่ที่จะต้องผ่านบททดสอบต่างๆ ที่อยู่ในโลกเสมือนแห่งนี้ เพื่อเตรียมตัวสู่การมาถึงครับ แต่ก็มีบางอย่างผิดปกติขึ้นเมื่อเราพบว่ามีข้อบกพร่องของระบบเกิดขึ้น และในทุกๆ ครั้งที่เราทำการแก้ไขข้อผิดพลาดนั้น HLNA จะสามารถจำสัญญาณบางอย่างของโค้ดของ Genesis ได้ บางอย่างที่น่ากลัวที่ไม่ควรอยู่ในโค้ดเหล่านั้นเลย และแล้วครับเราก็ได้รู้ถึงการมีตัวตนของแฮกเกอร์ที่แฮกเข้ามาในระบบของ Genesis เพื่อทำการบางอย่าง และ HLNA ก็ตรวจพบถึงการปิดระบบความปลอดภัยของ Genesis ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของความผิดพลาดของระบบที่เราต้องคอยแก้ไขในโลกเสมือนของ Genesis นี้เองครับ ยังไม่หมดแค่นั้นครับแฮกเกอร์ยังได้เพิ่มความดุร้ายและเลวร้ายของสัตว์ ผู้รอดชีวิต รวมไปถึงอากาศโดยรอบ มันทำให้อากาศนั้นเป็นพิษต่อเหล่าผู้รอดชีวิต ซึ่งจุดประสงค์แรกของเรานั้นก็คือ รับบททดสอบ ซึ่งเราจะต้องผ่านบททดสอบต่างๆ รวมถึงผ่าน Master AI ในแต่ละพื้นที่ แต่โดยที่แฮกเกอร์นั้นได้ลบตัวตนของ Master AI ไปจนเกือบหมด เหลือไว้แต่เพียง Master AI ของ Deep Ocean เพราะว่า Master AI Deep Ocean นั้นออฟไลน์ตัวเองก่อนที่จะถูกลบออกไปจากระบบนั่นเอง ซึ่ง HLNA นั้นยังไม่เข้าใจในจุดนี้เพราะว่าปกติแล้ว Master AI จะต้องรายงานผลการทดสอบไปยัง Overseer หรือบอสใหญ่ตัวแรกใน The Island ในทุกๆ Ark อาจเป็นเพราะระบบป้องกันตัวเองของ Master AI ของ Deep Ocean ก็เป็นได้ครับ และเมื่อเรายิ่งแก้ความผิดพลาด ยิ่งผ่านบททดสอบไปเรื่อยๆครับ HLNA ยิ่งพบว่ามีใครบางคนกำลังพุ่งเป้ามายังผู้รอดชีวิต พุ่งไปยังการรับรู้การมีตัวตนอยู่ ซึ่งมีผลทั้งในโลกเสมือนและในโลกของความเป็นจริง ไม่สามารถอัปโหลดข้อมูลต่างๆ ได้ ที่แย่ที่สุดก็คือไม่สามารถอยู่รอดได้นั่นเองครับ เมื่อเราค้นข้อมูลไปเรื่อยๆ เราเลยได้รู้ว่าแฮกเกอร์ได้สร้างเส้นทางใหม่ที่จะดักจับจิตของผู้รอดชีวิตเหล่านั้น กักเก็บไว้ไม่ให้เป็นไปตามขั้นตอนปกติของ Engramic Matrix และครอบงำผู้รอดชีวิตเหล่านั้นให้รับใช้ตนเอง ยังไม่พอครับแฮกเกอร์ยังได้เพิ่มจำนวนของ Element ให้เกินขีดจำกัดของ Genesis ทำให้ระบบยิ่งปั่นป่วนขึ้นไปอีก ทันใดนั้นครับแฮกเกอร์ได้เข้าครอบงำ HLNA และพูดกับเรา ขู่เราว่าเรานั้นไม่สามารถที่จะต่อกรกับมันได้ แผนที่มันได้เตรียมการไว้ มันใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ขึ้นไปทุกทีทุกทีแล้ว เมื่อ HLNA ได้รู้ว่ามันเกินรับมือได้ เธอพยายามที่จะติดต่อเฮเลนาหรือเฮโมดิอุสคนอื่นๆ แต่ก็ไม่เป็นผลเลยครับ โดยเวลาอันน้อยนิดก่อนที่แฮกเกอร์จะทำตามแผนของมันได้สำเร็จครับ เราก็ได้บุกไปที่ Master Controllers Arena และได้เผชิญหน้ากับแฮกเกอร์ เราได้ต่อสู้และหาวิธีที่จะเอาเจ้าแฮกเกอร์นี้ออกจาก Genesis และด้วยความสามารถของเราและ HLNA เราก็สามารถเอาเจ้าแฮกเกอร์นี้ออกจาก Genesis ได้เป็นสำเร็จ แต่แฮกเกอร์นั้นก็ได้ฝากคำพูดสุดท้ายเอาไว้ว่า แกพลาดแล้ว แกได้เริ่มทำลายตัวเองในอีกโลกไปแล้วเรียบร้อย และแล้วครับในที่สุดเราก็ได้ผ่านบททดสอบของ Genesis มาได้ ถึงแม้ว่าจะมีเหตุรบกวนบ้าง แต่เราก็ผ่านมาได้แล้วครับ และแล้วเราก็ได้ถูกนำออกจาก Genesis มายังโลกจริง ซึ่งตัวเราแท้จริงแล้วเรานอนอยู่ใน Sleep Pod พร้อมด้วยของเหลวประหลาด และเราก็ได้เจอกับ HLNA อีกด้วย ซึ่งได้ทำการสแกนผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งอยู่ที่ยังติดอยู่ใน Genesis HLNA จึงได้บอกว่าสิ่งที่เราได้ต่อสู้มานั้นยังไม่จบ ตอนนี้มันได้ออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้ว ซึ่งหลังจากที่พูดจบ HLNA ได้มอบชุดเทคให้เราพร้อมกับที่จะวางแผนต่อไป ในขณะที่ HLNA กำลังอธิบายว่า ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังเดินทางไปยังอาณานิคมลำไหนของเรา ก็จะยังไม่ทันใดครับ จู่ๆก็มีเสียงคำรามขึ้น และได้มีหนวดยาวสีม่วงมาคว้าตัวเราไว้ และดึงกลับเข้าไปหลังยานดังเดิม และภาพของเกมก็ตัดจบไป และนี่ครับก็คือเรื่องราวที่ได้ถูกเปิดเผยออกมาใน Ark Genesis Part 1 และเรื่องราวการต่อสู้ของเรานั้นยังไม่จบแน่นอนครับ เรายังคงต้องต่อสู้ต่อใน Ark Genesis Part 2 ที่จะมาในปี 2021 นี้ เราจะเผชิญกับอันตรายไปพร้อมๆกันครับ เพื่อช่วยโลกของเราไว้ แล้วเจอกันครับใน Ark Survival Evolved Genesis Part 2 สวัสดีครับ
Welcome, survivor. Enjoy the view. You see before you the pinnacle of mankind's ingenuity. All of humanity's hopes and dreams carefully nestled within this lifeboat. Each of its shining rings are laden with miracles of science and nature. A paradise where the boundary between the biological and technological has been all but erased. And now all of it is mine. I control this vessel now. I command its evolution, and very soon, its destination. From there, my will shall spread across the cosmos forever, infinite and undying. And there's nothing you or that witless puppet, that shadow of her, can do to stop me. I have already set my designs in motion. Our future awaits, survivor.